ยินดีต้อนรับกลับสู่ NextGear Review ที่นี่เรานำเสนอข่าวสารล่าสุดเกี่ยวกับนวัตกรรมยานยนต์ไฟฟ้า การออกแบบและสมรรถนะถ้าคุณหลงใหลในอนาคตขององค์การขับขี่ ที่นี่คือที่ที่คุณควรอยู่และวันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับหนึ่งในรถยนต์ไฟฟ้าที่น่าตื่นเต้นที่สุดในปี 2026 BYD Seagull รถยนต์ขนาดเล็กที่มีประสิทธิภาพและเทคโนโลยีเกินคาด โดยอาจเป็นตัวเปลี่ยนเกมในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าราคาประหยัด เริ่มกันที่พื้นฐานของ Seagull กันก่อน BYD ซึ่งเป็นผู้ผลิตรถยนต์จากจีนที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็วในตลาดรถยนต์ไฟฟ้า ได้พัฒนา Seagull ให้เป็นรถแฮชแบ็กไฟฟ้าขนาดกระทัดรัดที่เหมาะสำหรับการใช้งานในเมือง โดยเป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์ Ocean และใช้แพลตฟอร์ม e-Platform 3.0 ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มเดียวกับรถรุ่นพรีเมียมของค่าย ซึ่งหมายความว่าแม้จะเป็นรถราคาถูก แต่ก็ยังได้รับการออกแบบด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย ในด้านการออกแบบ Seagull ปี 2026 ดูทันสมัยและมีความสดใสตัวรถมีขนาดเล็กแต่เส้นสายเฉียบคมไฟหน้าเลดทันสมัยและดีไซน์ที่ให้ความรู้สึกสปอร์ตทำให้มันดูโดดเด่นเกินกว่าที่คุณจะคาดหวังจากรถยนต์ราคาประหยัด เป้าหมายของรุ่นนี้คือผู้ใช้ในเมืองและคนรุ่นใหม่ และรูปลักษณ์ก็ตอบโจทย์กลุ่มเป้าหมายนี้ได้อย่างดี ในส่วนของแบตเตอรี่ Seagull คาดว่าจะมี 2 ตัวเลือกคือ 30 กิโลวัตต์ชั่วโมงและ 38 กิโลวัตต์ชั่วโมง โดยใช้เทคโนโลยีแบตเตอรี่ Blade ของ BYD ซึ่งเป็นแบบลิเธียมเฟอร์โรฟอสเฟตที่ขึ้นชื่อเรื่องความปลอดภัยและอายุการใช้งาน โดยจะมีระยะทางวิ่งประมาณ 300-400 กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับรุ่นที่เลือกและรองรับการชาร์จเร็วโดยสามารถชาร์จจาก 30% ถึง 80% ได้ในเวลาประมาณ 30 นาที ในด้านสมรรถนะแม้จะไม่ได้เน้นความเร็วแรงแต่ก็เพียงพอสำหรับการใช้งานในเมือง มาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าตัวเดียวด้านหน้ากำลังประมาณ 75 แรงม้าให้การขับขี่ที่คล่องตัวสนุกและเหมาะกับการจราจรในเมือง ภายในห้องโดยสาร BYD Seagull ปี 2026 มาในดีไซน์เรียบง่ายแต่ทันสมัยพร้อมหน้าจอหมุนได้สำหรับระบบอินโฟเทนเมนต์มาตรวัดดิจิทัลที่ชาร์จไร้สายและรองรับการอัปเดตผ่านระบบ OTA วัสดุภายในอาจจะไม่หรูหราแต่ประกอบอย่างดี และจัดวางพื้นที่ให้รู้สึกโปร่งกว่าที่คิด แต่สิ่งที่น่าตื่นเต้นที่สุดคือเรื่องราคา แม้ว่ายังไม่มีการยืนยันราคาสำหรับตลาดต่างประเทศ แต่ในจีนมีการคาดการณ์ว่าราคาเริ่มต้นจะต่ำกว่า 500,000 บาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากหาก BYD สามารถวางจำหน่ายในระดับโลกในราคาที่ใกล้เคียงกัน ก็อาจกลายเป็นผู้นำในตลาด EV ราคาประหยัดได้ไม่ยาก ดังนั้น BYD Seagull ปี 2026 อาจเป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่จะพาทุกคนเข้าสู่ยุคใหม่ขององค์การขับขี่ เป็นรถที่ฉลาดประหยัดราคาเข้าถึงได้และมาจากค่ายรถที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว นั่นคือทั้งหมดสำหรับวันนี้เกี่ยวกับ BYD Seagull หากคุณชอบคลิปนี้และอยากติดตามข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้าเพิ่มเติม อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ที่นี่คือ NextGear Review แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า